ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมช่อง You Human Little Bio นะครับ ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูข้อสอบชีววิทยาในบทของพันธุศาสตร์นะ ก็คือไอ้เจ้าข้อเนี้ยคือมันง่ายมากนะ แต่ว่าหลายๆ คนทำผิด วันนี้ผมก็จะพามาทำโอเค เขาถามว่าข้อใดกล่าวถึงภาพนี้ได้ถูกต้อง อ่ะเรามาดูข้อแรก เขาถามเอาถูกต้องนะ ข้อที่ 1 เป็นภาพแคริโอไทป์ของโฮโมโลกัสโครโมโซมโฮโมโลกัสโครโมโซมคืออะไรครับ ไอตัวโฮโมโลกัสโครโมโซมเนี่ยคือโครโมโซมทั้งสองแท่งมันจะต้องเหมือนกันในหนึ่งคู่ อย่างเช่นนี้ไอจุดตรงกลางที่ผมจุดไว้นี่คือเซนโทเมียร์เซนโทเมียร์มันต้องเท่ากัน แล้วก็อันนี้โครมาทิดโครมาทิดนะไม่ใช่โครมาติน โครมาทิดมันต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เนี่ยคือโฮโมโลกัสโครโมโซม แต่ทุกคนเห็นอะไรนะภาพนี้ปะผมให้ดู 3 2 1 นี่ XY ใช่ไหม แสดงว่ามันไม่เป็นโฮโมโลกัสโครโมโซมเพราะมันไม่เหมือนกัน อันนี้เป็น X อันนี้เป็น Y แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะมันจะเหมือนกัน โอเค นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ข้อที่ 2 เป็นภาพแคริโอไทป์ของสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนโครโมโซม 22 คู่ อันนี้เป็นความจำอีกแล้ว ง่ายมาก คือเราไม่ได้มี 22 คู่ ถ้าเรามี 22 คู่แปลว่าเรามีแค่ออโตโซมสิ แสดงว่าเรามีแค่โครโมโซมร่างกายเราไม่มีโครโมโซมเพศนะครับ เพราะฉะนั้นจริง ๆ อันนี้ต้องเป็น 23 คู่นะ อันนี้คู่ที่ 13 อยู่นี่ แล้วข้อที่ 3 เขาก็ถามว่าเป็นภาพแคริโอไทป์ของสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนโครโมโซม 46 คู่ โอ้โห 46 คู่เลยเหรอ อันนี้ 22 คู่ก็ผิด มาดู 46 คู่จะถูกหรือเปล่า อันนี้คงไม่ต้องบอกทุกคนรู้อยู่แล้ว เห็นไหม ผมบอกไปแล้วมันมี 43 คู่ไม่ใช่ 46 คู่ โอเค นี่ไม่ใช่ ข้อที่ 4 ครับ เป็นภาพแคริโอไทป์ของสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนโครโมโซม 23 แท่ง 23 แท่งนะ เราบอกว่าอะไร มันมี 23 คู่เนี่ย ถ้านับเป็นแท่งทุกคนต้องเนี่ย นับงี้นี่ โอเค เข้าใจรู้เรื่อง แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าข้อ 4 ผิด ทีนี้ก็เหลือข้อเดียวแหละ มาดูกันถูกเปล่า ข้อที่ 5 เขาบอกว่าเป็นภาพแคริโอไทป์ของสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนโครโมโซม 46 แท่ง 46 แท่ง เฮ้ย เรารู้แล้วมันมี 23 คู่ ใน 23 คู่เนี่ยหนึ่งคู่มี 2 แท่งเนี่ยแล้วคูณ 2 ไปเลยนี่ 2 3 6 2 2 4 นี่เป็น 46 แท่งนะแดงข้อนี้ถูกครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะพยายามลงเรื่อยๆนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ